สวัสดีครับวันนี้มีออเดอร์เข้ามานะครับ เป็น สาย PLC รุ่น Q ของมิตซูนะครับ ก่อนจะส่ง ร้านเราก็มีการ test ก่อนนะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับ ว่า สายใช้ได้หรือไม่ โดย เราจะตรวจสอบที่ PLC นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ PLC ก็เป็นรุ่น Q นะครับ จะต่อ สาย เข้าคอมแล้วก็ PLC นะครับ จะทดสอบ เป็นหัวกลมนะครับ ร้านเราจะทำการ อัปโหลดดาวน์โหลด ทดสอบสายก่อนจะส่งนะครับ ภาพที่ ลูกค้าเห็นอยู่นี้เป็นการ อัปโหลดหรือดึงโปรแกรมจาก PLC ขึ้นมา โดยใช้สายที่เราจะ ทำการส่งให้ลูกค้านะครับ พอเรา กด execute นี่คือการ ดึงข้อมูล จาก PLC มาใส่คอมพิวเตอร์ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อถึงมือลูกค้าแล้ว สายจะใช้ได้แน่นอน 100% ครับ จบการ ดึงโปรแกรมจาก PLC มาคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมให้ดูว่ามันมีการดึงขึ้นมาจริงๆ นี่นะครับ แล้วผมจะเอาโปรแกรมเดียวกันนี่นะครับ ใส่ลงไปใน PLC อีกรอบหนึ่ง เพื่อทดสอบสายนะครับ สายลิงก์ใหม่ อันนี้คือการดาวน์โหลดนะครับ เอา โปรแกรมอยู่ในคอมพิวเตอร์ลงไปใน PLC ก็เป็นการเสร็จนะครับ สายใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ